สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงา เงาก็คือภาพสะท้อนสีดำเกิดจากการที่มีวัตถุมาบังแสงจากแหล่งกำเนิดแสง เช่น ดวงอาทิตย์ แสงไฟ หากเรายืนอยู่บริเวณที่โล่งในเวลากลางวัน หรือบริเวณที่มีแสงไฟ เช่นสนาม และเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ หรือทำท่าทางต่างๆ เงาจะเปลี่ยนรูปร่างตามลักษณะการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ อ้าว มีเด็กอยู่4คนนะคะ อยู่ที่กลางแจ้งที่สนามหญ้ากำลังเด็กคนที่ใส่เสื้อสีชมพูกำลังทำท่ากระโดด ใส่เสื้อสีแดงยืน เด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้กำลังวิ่งไล่จับกันนะคะ เด็ก4คนนี้จะตรงกับรูปภาพเงาข้างล่าง3ภาพนี้ภาพไหน ให้ขีดถูกในช่องนั้นเลยนะคะ ในช่อง ที่เป็นลักษณะเดียวกับภาพข้างบนนะคะ แต่ข้างล่างจะเป็นรูปภาพเงา ต่อไปครูยาจะพูดถึงพลังงานไฟฟ้าที่ทำให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีหลายชนิด ครูยาจะทายปริศนาคำทายก่อนนะคะ อะไรเอ่ยรูปทรงสี่เหลี่ยม ขนาดสูงใหญ่ ข้างในแสนเย็น อะไรคะย่อยๆสูงๆทุกบ้านมีค่ะ คำตอบก็คือ อะไรคะเด็กๆคำตอบก็คือ ตู้เย็นนะคะ อะไรเอ่ยรูปทรงสี่เหลี่ยม เปลี่ยนช่องได้เลือกเปลี่ยนช่องได้ ไว้ดูยามว่าง อะไรคะเห็นได้ ทั้งภาพและเสียงคำตอบก็คือโทรทัศน์ค่ะ อะไรเอ่ยกดปุ่มเมื่อใช้ใบพัดหมุนได้ทำให้เย็นสบาย อะไรคะ ที่บ้านเราก็มีที่ห้องเรียนเราก็มีก็คือพัดลมนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อกี้นะคะ อ้าว เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลมนะคะ ทีนี้ข้างล่างนี้งานของเด็กๆก็คือสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องเรียนนะคะ จะเป็นที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้เด็กบางคนก็อยู่ที่บ้าน แล้วมาวาดนำมาวาดภาพค่ะ1ชิ้นอาจจะวาดโทรทัศน์ก็ได้ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าจะวาดแอร์ก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า นี่คืองานของเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับ พลังงานไฟฟ้าที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ อ้าวต่อไปมาดูเกี่ยวกับพลัง ของ พลังในชีวิตประจำวันที่มีหลายประเภทเช่นเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์พลังงานไฟฟ้านะคะที่จะทำให้เราใช้สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเช่น มาดู เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้คือ เครื่องซักผ้าใช่ไหมคะก็ใช้พลังงานไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดว่าตากผ้าข้างนอกนะคะกลางแจ้งใช้พลังงานแสงอาทิตย์ รีดผ้าเตารีดก็ใช้พลังงานไฟฟ้า ตากปลาหมึกนะคะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หุงข้าวนะคะใช้พลังงานไฟฟ้านะคะต้องเสียบปลั๊กไฟ ส่วน หุงข้าวนะคะใช้พลังงานไฟฟ้า ส่วนการทำนาเกลือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เขาบอกวาดภาพดวงอาทิตย์ ที่รูปภาพใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะเช่นตากผ้าตากปลาหมึกแห้งตากปลาหมึกทำนาเกลือวาดรูปพระอาทิตย์เพราะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ส่วน เครื่องซักผ้าเตารีดหม้อหุงข้าวนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าเราก็วาดรูป ปลั๊กไฟนะคะลงมาในช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้เรามาพูดถึงอีกพลังงานหนึ่งพลังงานหนึ่งก็คือ โซลาร์เซลล์หรือแผง เซลล์แสงอาทิตย์เป็นเทคโนโลยีนะคะที่ใช้ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า นะและก็ส่งต่อไปที่เครื่องจ่ายไฟฟ้าทำให้สามารถใช้ ไฟฟ้านะคะและเป็นการช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าอีกด้วยนี่คือโซลาร์เซลล์หรือแผงเซลล์แสงไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีใช้ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะแล้วก็มาวางไว้ที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็ ใช้เกี่ยวกับ ดูภาพในบ้านนะคะเด็กๆดูภาพในบ้านนี้ว่าใช้โซลาร์เซลล์เกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าอะไรบ้างนะคะแล้วก็มาวงกลมภาพข้างล่าง มานะว่าเป็นการใช้ ไฟฟ้าจากการทำงานของโซลาร์เซลล์อะไรบ้างนะคะวงกลมภาพข้างล่าง งานของเด็กๆวันนี้นะคะ ในหนังสือ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะตั้งแต่หน้าที่ 13 ถึง 16 นะคะ ครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ